การปลดปล่อยปารีสในสงครามโลกครั้งที่สอง The Liberation of Paris in World War Two ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลกที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ เรื่องราวของการปลดปล่อยปารีสเริ่มต้นขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในเวลานั้นประเทศฝรั่งเศสถูกกองทัพนาซีเยอรมนียึดครองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมืองหลวงอย่างปารีสถูกควบคุม โดยกองกำลังเยอรมันและประชาชนต้องทนทุกข์จากการกดขี่ ชาวฝรั่งเศสหลายคนถูกบังคับให้ทำงานให้กับกองทัพเยอรมัน ขณะที่บางคนถูกจับกุมและส่งไปยังค่ายกักกันในเยอรมนี อาหารและทรัพยากรในเมืองเริ่มขาดแคลน ทำให้ชีวิตของผู้คนยากลำบากมากขึ้น ในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตร สหรัฐอเมริกาอังกฤษ และแคนาดา เริ่มบุกยึดคืนยุโรปตะวันตก ปฏิบัติการใหญ่ที่เรียกว่าดีเดย์เริ่มต้นขึ้นในวันที่ หก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกที่ชายหาดนอร์มองดี ประเทศฝรั่งเศส หลังจากนั้นกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรค่อยๆขยายเขตแดนไปทางตะวันออก พวกเขาเคลื่อนทัพเข้าใกล้ปารีส ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่สำคัญของฝรั่งเศส ในขณะเดียวกันชาวปารีสเองก็เริ่มต่อต้านกองกำลังเยอรมัน กลุ่มต่อต้านฝรั่งเศส French Resistance ซึ่งเป็นกลุ่มพลเมืองที่ลุกขึ้นสู้แบบลับๆ พวกเขาเริ่มโจมตีทหารเยอรมัน และทำลายโครงสร้างพื้นฐานของศัตรู ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชาวปารีสเริ่มประท้วงและประกาศการลุกฮือ พวกเขาปิดถนนตั้ง barricades และพยายามยึดพื้นที่สำคัญในเมืองคืน กองทัพเยอรมันพยายามตอบโต้อย่างรุนแรง พวกเขายิงปืนใหญ่และอาวุธหนักใส่กลุ่มต่อต้าน และพลเมืองที่ลุกขึ้นสู้ แต่ชาวปารีสไม่ยอมแพ้ พวกเขายังคงต่อสู้ด้วยความหวังว่ากองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรจะมาช่วยเหลือ ในที่สุดในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรภายใต้การนำของนายพลชาร์ลเดอโกลเข้ามาถึงปารีส กองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรร่วมมือกับกลุ่มต่อต้านฝรั่งเศสในการโจมตีทหารเยอรมัน ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปารีสถูกปลดปล่อยจากกองกำลังเยอรมันอย่างสมบูรณ์ นายพลเยอรมันที่รับผิดชอบในปารีสยอมจำนนต่อกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตร ชาวปารีสนับหมื่นคนออกมาเฉลิมฉลองบนถนนพวกเขาโห่ร้อง และร้องเพลงแห่งชัยชนะ การปลดปล่อยปารีสเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับฝ่ายสัมพันธมิตร มันแสดงให้เห็นว่ากองทัพนาซีเยอรมนีเริ่มเสื่อมอำนาจลง นอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และความสามัคคีของชาวฝรั่งเศส ในปัจจุบันการปลดปล่อยปารีสยังคงเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจดจำในประวัติศาสตร์ มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของเสรีภาพ และความกล้าหาญของมนุษย์ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ เรายังมีเรื่องลี้ลับอีกหลายเรื่องที่อยากเล่าให้ฟัง กดไลค์กดแชร์กดบันทึกกดติดตามเราไว้ เพื่อรับชมเรื่องเล่าใหม่ๆจากเราทุกวัน